NG property.
พามาดูที่ดินแปลงใหญ่ แถมบ้านสวน สวยๆหลังใหญ่ มี 3 โฉนดนะครับ เนื้อที่รวมกัน 14 ไร่ 1 งาน 27.7 ตารางวา แปลงสวยนะครับ อยู่ตรงข้ามกับบึงทับช้าง ด้านหน้าติดถนนบึงทับช้างกว้างถึง 70 เมตร ภายในบริเวณนะครับเป็นสวนป่านะครับร่มรื่น มีบ้านพักอาศัยอยู่นะครับ หลังใหญ่และสวยมาก เหมาะมากครับสำหรับคนที่มองหาที่ดินทำรีสอร์ททำร้านอาหารนะครับ หรือจะทำเป็นโฮมออฟฟิศบ้านจัดสรรไว้เก็บสินค้าพวกคลังสินค้า แปลงนี้นะครับอยู่ใกล้แหล่งชุมชนนะครับ มีเพื่อนบ้าน มีสาธารณูปโภคครบ และที่สำคัญนะครับ มีโครงการจัดสรรเกิดขึ้น รอบข้างหลายโครงการนะครับ เดินทางเข้าออกนะครับ สะดวกมากครับ ใกล้ถนน 204 และก็ถนนสุรนารายณ์นะครับ แล้วก็อยู่ใกล้ห้างใหญ่ ๆ ในเมืองโคราชนะครับ เดินทางเพียง 10-15 นาทีเท่านั้นนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อหาเราได้เลยนะครับ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมและราคาจะลงไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณครับ